เหมือนเราจะได้ตัวนี้นะผมคิดว่านี่ครับกระโดดมาหนึ่งที stun นะฮะแล้วก็ไอ้นี่มันก็ล่ม <laughs> ได้หรือเปล่าได้ครับเรา flicker เข้ามาเตะเลยฮะเพราะว่าเราชัวร์แน่นอนว่ายังไงมันก็ได้เราดักอยู่ผมว่าจังหวะนี้ได้ครับสลิงมาหนึ่งที stun แล้วก็ skill แรกล็อกไปตายฮะโอ้โหจะเข้าไปเอาในป้อมผมว่าแล้วไงช็อตแล้วก็ stun skill แรกไปครับได้แล้วก็หนีออกมาโอ้โห ulti เพื่อที่จะเพิ่มเลือดไม่ให้ตัวเองตายนะแล้วก็กระโดดเข้ามาอีกในป้อมเหมือนเดิมแล้วก็ตีไปหนึ่งทีตายครับป้อมอีกแล้วกู <laughs> มึงจะหิวไปไหน
Familiar, get familiar. So if you don't know by now, then you should probably get familiar. Get familiar.
เอาละครับผมสวัสดีครับตอนนี้คุณกำลังรับชม PlamAangCH Channel นะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็มาอยู่ในเกม Marvel Super War กันอีกเช่นเคยกับป่วน rank ประจำวันนะฮะวันนี้ก็มาเจอกับฮีโร่ที่มีชื่อว่า Black Widow นะครับซึ่งไอ้ Black Widow ก็เป็นฮีโร่ที่เหมือนหลังๆเห็นคนเล่นเยอะมากอ่ะผมก็ไม่เข้าใจผมก็เลยเดี๋ยวจับมาลองเล่นดูหน่อยดิแต่ตอนนี้ก็เป็น replay นะครับเพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาเล่นแล้วอัดวิดีโอไปด้วยเลยก็คือ เวลาว่างอ่ะผมก็เล่นเล่นนะฮะถ้าแมตช์ไหนมันเอ้ยมันเข้าท่าว่ะผมก็ save เป็น replay ไว้แล้วมาเปิดให้ทุกคนดูนะฮะก็มาพากย์ด้วยจะได้สนุกขึ้นนะจ๊ะเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยดีกว่าครับผม นี่ฮะในเกมทีมเราก็จะมีนี่ครับผมมีธานอสแบ็กวิโดแล้วก็โลแนนสตาร์ลอดแล้วก็ไอมิสเตริโอครับส่วนทีมเขาก็จะเป็นวอลแมชชีนสกาเลตวิทเดอะติงแล้วก็ไอนี่เขาเรียกอะไรอะเฮล่าแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือหำดำ <laughs> ไม่ใช่ไฮดำนะฮะเดี๋ยวเรามาดูจับที่ตัวเราเราเล่นเป็นแบ็กวิโดป่านะครับแล้วก็มี skin ด้วยนะอันนี้เป็น skin สายลับหรืออะไรสักอย่างนี่แหละช่างมันฮะ เรามายืนที่ป่า แต่เหมือนฝั่งตรงข้ามจะมาเวทนะครับผมมิสเตอริโอควงไปหนึ่งทีครับเพื่อที่จะเปิด map นะฮะแล้วก็เราอัพอะไรมาเนี่ยผมคิดว่าผมน่าจะอัพ skill แรกมาเราติ๊กให้เพื่อนถอยนะครับซึ่งถ้าไปน่าจะ fail เพราะว่าเราอยู่ไม่ครบอ่ะ เราจะไปบวกกับเขาไม่ได้เรามาตั้งใจฟาร์มของเราดีกว่าทีมตรงข้ามก็เหมือนจะถอยไปด้วยนะฮะ แต่ตรงนี้เหมือนมีอะไรเนี่ย ตรงนี้เหมือนจะมาป่วนนะครับผม เหมือนสตาร์ลอดจะมาป่วนแต่ก็ถอยมาแล้วนะครับเราก็ฟาร์มไปก่อนครับตอนนี้ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะยัง ไม่อะไรกันอยู่อ่ะก็ฟาร์มไปก่อนครับเดี๋ยวเราคูณ2เลย ปึ๊ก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 คูณ4เลยฮะฟาร์มรัวๆไป นี่ฮะ นี่ฮะช่วงหลังๆผมจะไม่ค่อยฟาร์ม buff แล้วนะช่วงหลังผมจะฟาร์มแบบฟาร์มให้หมดเลยอ่ะ <laughs> เหมือนเราจะได้ตัวนี้นะผมคิดว่านี่ครับกระโดดมาหนึ่งที stun นะฮะแล้วก็ไอ้นี่มันก็ล่ม <laughs> ได้หรือเปล่าได้ครับเรา flicker เข้ามาเตะเลยฮะเพราะว่าเราชัวร์แน่นอนว่ายังไงมันก็ได้อะ คือเราขึงสลิงไปอ่ะแล้วโดดปุ๊บช็อตแล้วก็โดดเตะให้มัน stun ล้มลงไปแล้วเราก็อัน skill แรกล็อกแต่จังหวะนี้ผมว่าผมน่าจะตายแบบโง่ๆเนี่ยครับเรียบร้อยครับ ไม่ได้เลยเหมือนเข้าฟาร์มต่อหรือเปล่าเหมือนจะมาเอาไอ้นี่ mage ครับเหมือนจะมาเอา mage นี่ครับรอเขาวิ่งออกมาอยู่แต่เหมือนจะไม่วิ่งออกมาฮะมิสเตอริโอควงไปหนึ่งทีเราดักอยู่ผมว่าจังหวะนี้ได้ครับสลิงมาหนึ่งที stun แล้วก็ skill แรกล็อกไป ตายฮะโอ้โห เมื่อกี้มีการกดปืนยิง creep นะฮะยิงใส่เขาด้วยนะครับกลัวไม่ตายนะฮะ แล้วเราก็วิ่งมาดูป่าเขาเอ๊มีอะไรไหมนะไม่มีอะไรก็หนีเพื่อโทษเอ้า อะไรวะ เรามีการเช็คป่าฮะเช็คพุ่มโดยการช็อตเช็คนะฮะยิงก็ช็อตมั่วๆแหละแต่เหมือนเราจะโดดใส่นี่หรือเปล่าผมว่าน่าจะโดดนะรอ skill 2อยู่ ฉึบสลิงไปช็อตไม่โดนใครครับ ถ้าช็อตโดนผมมาได้นะแล้วผมก็จะเอาด้วยแหละคาป้อมนะ เพ <laughs> ราะว่าผมก็จะหิวอ่ะ แล้วก็กลับมาที่ป่าเราเหมือนเดิม นี่ฮะสลิงครับสลิงก็ทำ damage ได้นะครับแต่ไม่ค่อยแรงเอาไว้โดดเข้าโดดออกดีกว่านะครับผม นี่ ตามไปเรื่อยๆก่อนครับตอนนี้ชิวๆไปก่อน มีโอกาสค่อยวิ่งออกไป gank นะฮะนี่เหมือนจะวิ่งออกมา gank หรือเปล่าเหมือนจะวิ่งไปที่เลนล่างแล้วตอนนี้เพราะว่าศัตรูอยู่ที่เลนล่างเยอะเกินไปแล้ว วิ่งมาแล้วฮะวิ่งมาแล้วยังไงสลิงไปหนึ่งทีปึกได้ตัวนี้ครับโอ้ยังไม่ stun เลยนะแล้วก็เลือกที่จะมา stun War Machine แต่ว่า War Machine ยิงถอยหลังกลับมาได้นะครับผม โอ้โห3รอบ Scarlet Witch บอก3รอบน่าจะโดนเราฆ่า3รอบแล้วอะไร เอาแต่แล้ว <laughs> นี่ครับผมกระโดดเข้าไป ulti ใส่แล้วครับแล้วก็เตะ ulti <laughs> เตะ skill แรกไปหนึ่งทีโอ้โหคือหิวมากเมื่อกี้คือสลิงเข้าไปกลางวงเลยนะในป้อมด้วยแล้วก็ skill ulti หมุนหมุนหมุนอะ skill ulti มันจะดูดเลือดศัตรูด้วยไงผมก็เลยมั่นใจที่เข้าไปเอา skill แรกล็อกไปได้มาแต่ว่าโดน The Thing กระทืบเท้าตายเลยฮะ เฮล่าเหมือนจะสวนหรือเปล่า เฮล่าเหมือนจะเล็งหรือเปล่าเล็งใครไม่รู้นะ เขาน่าจะไม่เอาแล้วละมั้ง จะไม่ได้แต่เฮล่ารู้สึกว่ามั่นใจมากเอาตายเฉยเลยนี่ครับเฮล่าผมก็งงเหมือนกันว่าทำไมเขายืนให้ยิงอ่ะยืนให้ตาหลอดยิงเหมือนเขามั่นใจมันจะได้อะไรหรือเปล่า แล้วก็ฟาร์มไปเรื่อยๆก่อน อ้าวกดหยุดทำไมวะเนี่ย นี่เราก็มาตีเสือดำฮะ War Machine ก็ยิงไปอยู่เมื่อกี้เขามีใครมาหรือเปล่าวะ ช่างมัน นี่ฮะ War Machine มีการตีเสือดำช่วยด้วยโอ้ดีมาก <laughs> ไม่ใช่นะคือเขายิงระเบิดมันอยู่ในระยะระเบิดของเขาเรามาเวทป่าครับ stun creep ป่าเขาไปหนึ่งทีการเวทป่าเป็นอะไรที่สะใจมากสำหรับผมนะฮะถ้าเราเวทได้โอ้โหโคตรจะสะใจ แล้วก็ได้ป่าเขาครับ เฮล่าเจอยิงมาหนึ่งทีไม่โดนฮะโดนดิโดนหรือไม่โดนได้ไงล่ะ ปึ๊บเหมือนจะเข้าเอาไปเอาในป้อมผมว่าแล้วไงช็อตแล้วก็ stun อัน skill แรกไปครับได้แล้วก็หนีออกมาโอ้โห ulti เพื่อที่จะเพิ่มเลือดไม่ให้ตัวเองตายนะแล้วก็กระโดดเข้ามาอีกในป้อมเหมือนเดิมแล้วก็ตีไปหนึ่งทีตายคาป้อมอีกแล้วกู คือมึงจะหิวไปไหนคืออุตส่าห์โดดออกมาได้แล้วนะ ยังกลับเข้าไปอีกอ่ะคือไม่ใช่อะไรหรอก The Thing เราล็อก skill แล้วอ่ะแต่เฮล่าก็ตายไปเฮล่านี่ชอบมันมึนๆอ่ะครับเหมือนไม่รู้ดิเหมือนเขามึนๆอ่ะ คือเมื่อกี้เราก็หนีออกมาได้แล้วนะหนีออกมาได้แล้วก็กด ulti เพื่อที่จะเพิ่มเลือดแล้วนะแล้วก็ยังกลับเข้าไปที่จะฆ่ามันอีก คืองงคือหิว kill มาก คือตอนแรกมันน่าจะฆ่าไม่ตายไงเราเลยพยายามดิ้นรนออกมาแต่พอมันจะฆ่าตายยังไงก็ได้คืออะไรอย่างงี้ นี่เรากลับมาฟาร์มต่อครับผม เราน่าจะทำจังหวะให้เพื่อนได้เยอะแล้วนะฮะเราก็ขอฟาร์มของตัวเองบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันว่าโอ้เราเก็บไป6แล้วเนี่ย 6-3 เพิ่งจะเห็นตัวเองเพิ่งเห็นสกอร์ แล้วจังหวะนี้เหมือนจะมา gank หรือเปล่านี่ครับสลิงมาช็อตเตะเดอะติงล้มไหมครับแล้วก็ skill แรก ulti ตายคาที่ครับแล้วก็ War Machine เหมือนจะโดนไปด้วย1ตัวครับสลิงมาเตะอีก1ทีตาย2แล้วฮะโอ้โหตอนนี้ได้แล้วฮะเข้าไปเวทป่าผมว่าแล้วคนนิสัยจังไรอย่างเราไม่ปล่อยให้ป่าของตรงข้ามว่างแน่นอนฮะนี่ฮะเราต้องเข้ามาเวทเลยหลงทางอะไร เห็นละเหมือนเราจะเอานะช็อตแล้วก็ stun ไป1ทีตายเลยฮะไม่รอดอยู่แล้วฮะจังหวะนี้คือมึงวิ่งมาทำไม คือเขาคงไม่รู้ว่าเราอยู่ในป่าของเขาหรือเปล่า เขาก็เลยแบบจะมาตี creep เพื่อที่จะเพิ่มเลือดนะแต่ว่าพอดีเราอยู่ นี่เราโดนผลักเราโดนผลัก เราโดนผลักมีสารอาหารเยอะนะฮะอันนั้นผักคนละผัก ไม่น่าเล่นเลยนะมุกอย่างนี้ ก็มาฟาร์มในทีมตรงข้ามนะฮะฟาร์มป่าเขานั่นแหละ โอเคได้ไปแล้ว ตอนนี้เราเก็บไปผมคิดว่าน่าจะ12ตัวอ้าว9ตัว12ตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย9ตัวอ้าว ไฮดำอู้ไฮดำนี่หายหน้าหายตาเลยเพราะว่าเราไม่ค่อยได้ gank เลนบนเพราะว่าเลนบนเขายืนคนเดียวได้เราก็เลยแบบไม่ค่อยสนใจเราเลือกที่จะตี เซอร์เทอร์คนเดียวนะครับผมตีไปตีมาเหมือนตัวเองจะตายหรือเปล่าไม่รู้ครับต้องมาดูกัน ปึกเนี่ยครับเราก็วิ่งอ้อมฮะวิ่งอ้อมเซอร์เทอร์เพื่อที่จะไม่ให้เซอร์เทอร์ตีเราโดนนะถ้าเซอร์เทอร์ตีเราโดนเราจะเลือดลดเยอะมากแล้วเราจะตายห่าในเซอร์เทอร์ได้ซึ่งผมก็โดนไปหลายทีแล้วนะในการตายในนั่นไงเห็นไหม <laughs> วิ่งอ้อมไม่ให้เซอร์เทอร์ตีโดนได้มาแล้วเหมือนจะ warp กลับบ้านโอเคเรียบร้อย warp กลับไปปล่อยเซอร์นะฮะเป็น step ของเรานะฮะ warp ฟึ่งปล่อยเซอร์เลยอุ้ย ดูดิคนเวทป่าฮะ <laughs> เหมือนจะแค้นเราหรือเปล่าเอาคืน เอา warp กลับ warp กลับ ไม่น่าไหว ครับเราก็ยังไม่วายที่จะมาฟาร์มนะ <laughs> ก็ไม่รู้ฟาร์มเอาอะไรในมือของเต็มแล้วนี่ฮะเราเห็น buff ไม่ได้ครับผมเห็น buff ไม่ได้นะผมติดนิสัยผมไปเอา buff ก่อน buff อะไรก็ช่างฮะ เลือกที่ไปเอาก่อนที่จะไปบวกกันนะผมคิดว่าถ้ามี buff สักนิดหน่อยก็ยังดีทำให้เราได้เปรียบ
An enemy hero has been defeated.
นะ โอเคตอนนี้เซอร์เดินไปแล้วแล้วเพื่อนเราไม่อยู่ด้วยเลยเพื่อนเราไปอยู่ที่เลนล่างกันหมดเลยครับผม แต่ว่าเพื่อนวิ่งมารวมกันแล้ว แล้วมีการปล่อย ulti ของ War Machine มาแล้วก็ stun ไฮดำไป แต่ยังไงธานอสเข้าไปบวกกลิ้งอยู่กลางดงตีนฮะแล้วเราสลิงออกมาได้ไม่มีเพื่อนเข้ามาช่วยสักคน แล้วจังหวะนี้เหมือนโลแนนจะ ulti นะฮะยึกยื้อยึกยือแต่ไม่โดนสักทีนะฮะโอ้สตาร์ลอดวิ่งออกมาได้แต่ยังยิงรัวๆได้ดีเราอยู่ไหนเรายังฟาร์มป่าเขาอยู่ครับเพิ่งจะวิ่งกลับมาได้เพิ่งจะนึกได้ว่าเพื่อนบวกกันฮะ แล้วอ้าวกลับมาเพื่อนไม่อยู่แล้ว ก็กลับยังฟาร์มต่ออยู่ดีฮะ <laughs> คนจังไรนะ โอ้โห พอมาดูอย่างนี้ก็เหมือนตัวเองไปบ้างนะบางทีนะ พอมาดู replay นะก็เหมือนตัวเองทำไมช็อตนี้กูไม่ช่วยเพื่อนวะอะไรอย่างงี้นะ สลิงเข้า creep ครับผม ulti ใส่ stun ใส่ creep ด้วยเป็นไงล่ะแต่เพื่อนบวกกันอยู่กูยังเฉยนะฮะจังหวะนี้วิ่งไปเหมือนจะสลิงเข้าไปหรือเปล่านี่ไงคนนิสัยหิวโหยอย่างเรา ตายไหมโอ้โหเกือบตาย ulti กลับเข้าไปได้ครับแต่ เรียบร้อยนอนแอแอ โอ้แล้วว่าผมเห็นใครเลือดน้อยไม่ได้ผมโดดกลับเข้าไปอย่างเดียวเลยคือที่จริงอ่ะเราจะเอาให้ตัวเองรอดมันก็รอดนะแต่ เห็นไม่ได้ต้องเข้าอ่ะต้องเข้าหน่อยแล้วกันเอาหน่อยแล้วกัน แต่ว่าเหมือนเราจะไฟชนะนะเพราะมีเราตายไปตัวเดียวเชี่ยอะไรวะเนี่ย แต่ว่าทีมตรงข้ามเหลือแค่2ตัวเหลือ mage กับ carry ครับผมโดนธานอสทุบหน้าไปหนึ่งที damage ไปไหนกันหมดกูจะรู้ไหมเนี่ยมึงพิมพ์ถามใครไฮดามพิมพ์ถามทีมตัวเองนะฮะซึ่งเราไม่ได้อยู่ทีมเขาเราอย่าเสือก <laughs> มันพิมพ์ถามกันเอง เอาป้อมบนแตกแล้วเดี๋ยวจะ ทำไมจังหวะนี้เพื่อนเราไม่เข้าเลยอ่ะเราเกิดแล้วครับพระเอกเกิดแล้ว อันนี้ก็ ulti อย่างเดียวครับไม่รู้จะ ulti ใส่ใครเคลียร์ creep หรือเปล่า เหมือนจะมีการบวกกันอีกแล้วนะฮะแต่เรายังฟาร์มอยู่ครับแวะขอแวะเนี่ยนิดนึงเอาเลยกันนิดนึงหน่อยแล้วกัน ยังไงก็ <laughs> ได้ฟาร์ม เนี่ยกูว่ากูต้องไปตีเสือดำแน่เลยเนี่ยจังหวะนี้ถ้าจำไม่ผิดนั่นไงกูว่าแล้วแวะตีเสือดำด้วย <coughs> ก็มีธานอสมาตีเสือดำช่วยนะ เหมือนจะไปจบไหมอุ้ยยังไม่จบง่ายหรอกเหลืออีกประมาณ 70% ครับฟาร์มป่าเขาต่อเฉยเลยนะฮะ ใจมันได้ใจมันได้ ก็ดัน creep ครับผมเหมือนเราจะรอเซอร์เกิดหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวผมรีดีกว่า เดี๋ยวจะบวกกันแล้วจะบวกกันแล้วจังหวะนี้ไม่รู้ใครทำอะไรแต่เรา ulti อยู่แล้วก็อยู่ในฝั่งของ Scarlet Witch skill รวบไปได้ต้อง เกือบ3ตัวประมาณ 3-4 ตัว skill รวบ ulti เขาแต่เราได้2ยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะเข้าไปคุกกับเขาอยู่ๆก็ได้มา2ตัว แล้วก็วิ่งดูเชิงอยู่ฮะเหมือนผมจะหิวเฮล่าหรือเปล่าแต่เฮล่ายิงเดินกลับไปยิงซะไกลเลยอะไรวะเนี่ย แล้วก็กลับไปฟาร์มเหมือนเดิม แล้วยังไงเดี๋ยวเรามาดูบวกกันดีกว่าช็อตบวกกันเราวิ่ง
An allied turret is under attack.
กลับมาแล้วครับรีบวิ่งกลับมาแล้ว กระโดดเข้าไปเอ้า หูตายเลยฮะกระโดดเข้าไป
Victory streak.
มันเป็น combo ผมอ่ะผมจะสลิงเข้าไปก่อนแล้วก็ช็อตไฟพอช็อตไฟเสร็จเราตีมันจะ stun ใช่ไหมแล้ว ก็
An allied turret is under attack.
skill แรกตายแน่นอนเนี่ยครับตอนนี้ช็อตไฟโดน mage ไปแล้วฮะแต่ว่าเราไม่เข้านะมันในป้อมเกินไป ป้อมมันตีแรงมาก
An enemy turret has been destroyed. An allied turret is under attack.
วิ่งถอยออกมาฮะ เลือดก็ไม่เต็ม นะสติสตังก็ไม่เต็มเหมือนกันเข้ามาฟาร์มต่อครับก็บอกแล้วว่าผมไม่ชอบกลับบ้านนะผมชอบฟาร์มแต่นี่เหมือนจะมาเอาเซอร์ทิ้งให้เพื่อนมาเอาเซอร์แต่ไม่มีใครมาช่วยเอาคนเดียวก็ได้เอาดิมาดูกันจังหวะนี้ใครจะตายในเซอร์นะฮะใครจะตายในเซอร์มีหรือเปล่ามีช็อตนี้หรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันแต่ตอนนี้เหมือนเริ่มที่ตีแรงแล้วนะนี่ครับ โดดมาข้างหลัง
An allied turret is under attack.
เซอร์ฮะเพื่อที่จะหลบการโจมตีของเซอร์เทอร์
An enemy hero has been defeated.
แต่ก็โดนอยู่ดีนะก็ไม่รู้จะโดนทำไม
Double KO.
เอ้าแต่เก็บไป2ว่ะสตาร์ลอต
Victory streak.
ตายคาเซอร์จริงๆ
Tragedy.
เพื่อนมาตีกำ <laughs> แบ็คพีเอาผมพิมพ์เองว่ากำ แล้วเพื่อนเพิ่งจะมาตีฮะแล้วเป็นแท้งด้วยที่มาตีไม่มี damage แล้วจะตีตายไหมเนี่ยกว่าจะมายิงได้ แต่เขาก็บวกกันอยู่แหละเขาได้ไป2ตัวถือว่าก็ไม่เป็นไรไม่ว่ากัน เดี๋ยวเรามาดูตอนที่เราเกิดดีกว่าครับ เกินไพ่ใจหน่อยอะไรวะ
Lure them there. I'll surprise them.
โอเคเราเกิดแล้ว วิ่งไปเลยวิ่งไปเลย แวะฟาร์มอีกครับแต่เพื่อน ไม่ปล่อยฐานปล่อยเถินอะไรแล้วปล่อยที่ตรงเลนล่างเลยฮะแล้วพร้อมบวกทันทีไม่ทันใจ นะฮะปล่อยบ้านกว่าจะเดินมาอืดอาดยืดยาดแต่บวก
An allied turret is under attack.
เรามาช็อตครับช็อตไปหนึ่งทีคิด ว่าน่าจะเข้า
An enemy turret has been destroyed.
เอาในป้อมหรือเปล่าถ้าเอาได้ แล้วยังไง แล้วยังไง โอ้จะ
Your base is
อ๋อ หนีออกมาได้ครับไม่ตายด้วยไม่รู้อะไรเหมือนกันนะครับเมื่อกี้ดูไม่ทันแต่ไปดูเพื่อนบวกกันดีกว่าโอ้โหโรแนนจัดการไปได้หนึ่งตัวใครไม่รู้ว่าฮีโร่ปรากฏตัวเดอะติงตายไปโดนสตาร์ลอดยิงนะครับแล้วก็โรแนนเข้าไปทุบไปหนึ่งทีแล้วก็โดนไฮดำฟาดมา2ดอกนะฮะ
An allied hero has been defeated.
มิสเตอร์ริโอ warp ออกกลับมาได้แต่เราเลือดเหลือน้อยไม่กล้าที่จะเข้าครับโอ้โหสตาร์ลอดตอนนี้ก็รีบถอยแล้วฮะแบบติดสเก็ตบอร์ดถอยทันทีมิสเตอร์ริโอควงไปหนึ่งทีโดนเขาแล้วก็ไฮดำปักดาบมา เหมือนจะ warp หนีผมว่าแล้วนี่ไงเรามาช่วยแล้วมิสเตอร์ริโอไม่ต้องกลัวเหมือนจะกลับไปสวนหรือเปล่าฝั่ง ไหนฝั่งไหน
An enemy hero has been defeated.
ฝั่งไหนจะเอานี่ผมว่าเสร็จเรียบร้อยไฮดำนี่ครับ stun แล้วก็เตะ skill แรกไป ulti เพื่อที่จะดูดเลือดครับแต่ว่าจังหวะนี้ไฮดำพุ่งเลือดเกิดกลับขึ้นมาได้แต่ก็ตายอยู่ดีครับ
Double KO.
โดนทานอสเก็บไป
Victory streak. Amazing.
มันจะจบไหมผมว่าน่าจะจบแล้วล่ะจังหวะนี้ทานอสเข้าไปตีในป้อมเลย แต่ถอยออกมาได้ครับเพราะว่าเขามีInfinity Stone ที่เอาไว้ย้อนเวลาครับผมก็มีเดอะติงมงเข้ามาโดนสตาร์ลอดเกือบตายนะฮะแต่เราก็ เข้ามาแต่มีโล่นะฮะเราสลิงเข้ามาทำไมไม่รู้ฮะคิดว่าจะช่วยเพื่อนแล้วนะน่าจะเข้ามา stun นั่น แหละ
Your base is under attack.
แต่ตอนนี้ผมว่าน่าจะจบหรือเปล่า จบเรา warp กลับอยู่ เรา warp กลับอยู่ครับ โอ้30-10แล้วเหรอเนี่ยโอ้เราเก็บไป12ตาย5เราตายเยอะนะเกมนี้เพราะว่าเราค่อนข้างที่จะหิว หิวอะไรก็ไม่รู้
Retreat.
มาแล้วกูแวะฟาร์มอีกไหมเนี่ยน่าจะแวะเอา buff นั่นแหละ เพื่อนยังบวกกันอยู่นะฮะผมไม่ค่อยอยากที่จะบวกในป้อมนะแต่เพื่อนก็พยายามยื้อไว้ให้ยื้อไว้ฮะยังไงครับยังไงครับ เราได้ buff แล้วเราน่าจะมาช่วยเพื่อนมิสเตอริโอกวงไปหนึ่งทีสตาร์ลอดล็อกยิงไฮดำไปเกือบตาย
Retreat.
แล้วก็อุ้ยใครโดนอ่ะ เอาไม่โดนเอาโดนตัวปลอมนะฮะสกาเลต ulti รวบไปเมื่อกี้แต่ไม่รู้โดนใครอ่ะมัน
Retreat.
น่าจะเป็นตัวปลอมของมิสเตอริโอหรือเปล่า
Retreat.
เราดัน creep มาแล้ว creep เข้า3ทางอย่างนี้ผมว่ายากแล้วฝั่งตรงข้ามเลือกกันยากแล้ว ต้องเลือกเอาอ่ะ ต้องเลือกเอาอ่ะว่าจะกัน creep หรือ จะโดนเราฆ่า นี่เป็นไง creep เข้า3ทาง โอ้โดนล็อกยิงเกือบตายครับโดนสตาร์ลอดล็อกยิงสกาเลตวิทเกือบตาย
Your base is under attack. Nice assist.
แล้ว อะไรตรงนั้นเกิดอะไรขึ้น อะไรเนี่ย
Nice assist.
วอลแมชชีนตาย ไปโดนใครฆ่า
An enemy hero has been defeated.
ไม่รู้อ่ะแต่เราก็ตายไปด้วยนะน่าจะเป็นผมฆ่า นั่นแหละแล้วผมก็ตายใช่ไหม
You've been defeated.
กูว่าแล้วไง
Your base is under attack.
13-6เมื่อกี้ 12-5ใช่ไหมตอนนี้ 13-6 สกาเลตวิทโดนสตาร์ลอดล็อกยิงฮะแล้วสตาร์ลอดก็ยังยิงได้เรื่อยๆอยู่ล็อกยิงแทงจังหวะนี้ไม่มีใครตายเลย
Incredible!
แล้วยังยิงอยู่
Your base is under attack.
ครับเปิด ulti ยานบิน
Double KO.
อะไรไม่รู้ อ้าว
Nice assist.
เรียบร้อยน่าจะจบจังหวะนี้ครับหมดไป
Nice assist.
นี่จบเลย ใคร MVP ปะเนี่ยเราไม่ได้หรือเปล่าวะไม่รู้เหมือนกันวะ มาดูกัน เอ้าลอสอ๋อไม่ใช่เป็นทีมตรงข้ามนะทีมตรงข้ามลอส นี่แต่ว่าเรา win นะฮะ โอ้โหสตาร์ลอด12อ๋อสตาร์ลอดเขาฆ่าเยอะช่วงหลังไงเขาก็เลยได้โอเคไม่เป็นไรให้เขาไปครับเกมนี้ แต่ว่าเราเหมือนไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรเลยนะดูดิ damage หุ้ย damage 13% เองเหรอเราน่าจะเน้น gank หรือเปล่าเราเน้นมาช่วยเพื่อนหรือเปล่าเราเลยได้ฆ่าเยอะเราไม่ได้เน้นเข้าไปคลุกสตาร์ลอดก็เป็นคนล็อกยิงไง damage หลักๆน่าจะอยู่ที่เขานั่นแหละนะ damage อาคารก็เป็นเขานั่นแหละ ถือว่าช่วยๆกันนะครับต้นเกมเราช่วยให้สตาร์ลอดเล่นได้ง่ายขึ้น late game มาสตาร์ลอดก็ช่วยให้เราจบได้ง่ายขึ้นอะไรอย่างนี้เนาะเป็นการช่วยกันในทีมนะครับไม่มีใครโดดเด่นกว่าใครในทีมนะ ต้องเล่นด้วยช่วยกันนะแค่เกมนี้เขาเล่นเป็นทีมโอเคสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบาย